ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าช็อปอันนี้ครับ
มึงมาไงไม่มีตังค์มา
แล้ว
ของแบรนด์เนมชิ้นแรกเขาเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ไม่เคยมีเลยนะ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
ช่วยจ้าหลังจากที่วันนั้นเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนหรือเมื่อวานไหนก็ไม่รู้วันนี้ครับได้ถึงวันที่เป็นวันเกิดของพี่โบแล้วครับตอนนี้ด้านนอกกำลังจัดงานแบบกินเลี้ยงกินเลี้ยงเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วตอนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์กันสองคนนะจ๊ะจุ๊บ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 เมียจ๋าจุ๊บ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 
ที่มีเมียรักเมียทุกคน
เฮ้ยจะไปเฮ้ยนี่ครับ
อ้าว
เพิ่งตื่นพี่โทษที
อ๋อครับ
นี่กับข้าวก็เล็กๆน้อยๆไม่ต้องยิ่งใหญ่เลย
นี่ครับก็มีปลาไหลย่าง
ปลาไหลผัดเผ็ด
เพื่อเพิ่มความยืดยาวในการใช้ชีวิต
เฮ้ยลื่นไหลในการการร่อนของผม
แล้วทำมึงเลยยำสามกรอบ
แล้วนั่นคืออะไร ผมบอกแล้วใช่ไหมพี่เลี้ยงอ่ะให้ดูกำลังแขกแดกให้ดูกำลังตน
แขกก็แดกไม่ดูกำลังตัว เมื่อกี้เราทำสั้นๆใช่ไหม อันนี้ทำยาวๆ
เอาอีกแล้ว
ยาวๆเลยป่ะ
เอาอีกแล้ว
ยาวๆเลยนะ
เออยำบ้างยำบ้าง
เฮ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่เมื่อกี้สั้นๆไง
มาดูกันดีกว่าวันเกิดพี่โบมีอะไรบ้างตอนนี้แล้วเจ้าตัวไปไหนวะเนี่ย
หลับไปแล้วมั้ง
นี่ครับตอนนี้พี่โบไปกล่อมน้องใช่ไหม
อ่าน้ำยำถั่วพู
นี่เอ
ยำสามกรอบ
เบาๆเบาๆ
เต้าเจี้ยวหนน
มีเต้าเจี้ยวด้วย
แกง
แกงกะหรี่เฮ้ยกะหรี่แกงอ๋อแกงหอยขม
อันนั้นยำบักคอ
อันนี้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวรวม
ไม่เกี่ยว
อันนี้ผัก
เออ
อันนี้อะไรวะผักช่อนแพะซะ
แปะซะปลาช่อนอ่ะเปิดดิเปิดดิเปิดดินี่ฮะนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ของ
วันนี้เนี่ยเป็นวันอะไรเฮ้ย
วันเกิดไหม
Happy birthday to you
ยังยังยังหนึ่งคำ
นั่งพี่เมาเพลงมัน
อ่ะเบสหนึ่งคำเร็ว
เฮ้ยใครเอาคนเมาข้างหลังไปเก็บนี่
อ่ะอ่ะตัวตัวเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพไม่มีเป่าเค้กวันนี้
ไม่ได้
ทำไม
เหลือ
มึง
เหลือป่ะขี่มอเตอร์ไซค์ก็เอาดิเอากู
ขาหมู
ขาหมู
เขาเรียกขาหมูอะไรนะ
เยอรมันเช็คเฟิร์ด โอเค แล้วก็เราก็หันตัดกลับภาพมาที่
พี่เมา
พี่เมา
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
จนเครียดกินเหล้า
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าช็อปอันนี้ครับกุชชี
กูซีแม่มึง
่ อันนี้เราจะมาดูเข็มขัดให้พี่โบ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆเอาถูกที่สุด
เฮ้ยเอาแพงที่สุด
เอาซื้อแท้ไปเส้นหนึ่งแล้วปลอมไปเส้นหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะเอาไปหลอกมันดูดิว่ามันรู้ป่ะ
เอาจริงเหรอ
อ่าจริงๆวันเกิดมันครับวันนี้ครับพาไปดูเข็มขัดกุชชี่ให้โอพามาเลือกเพราะว่ามันเซียนเรื่องแบรนด์เนมเฮ้ยไม่อยากจะซื้อให้เท่าไหร่หรอกอะไรเนี่ย
I am healthy, I am wealthy, I am rich, I am that bitch.
คนมันรวยแล้วเกิน
เออใช่ใช่ใช่ไปเข้าไปข้างในกันโอ้วันนี้แบบว่าเอาสักเท่าไหร่ดี
แสนแสน
แสนแสนอ่าแสนกลีบ
<laughs> แสนกลีบ
เอาละตอนนี้เรามาอยู่หน้าตู้กุชชี่
เอาเบอร์
เอาหน่อยไปเลือกเลือกชี้ชี้อันนี้กำลังให้คุณพี่เขาเลือกน่าจะเป็นแบบนี้
แบบนี้เหรอ
พี่โบน่าจะชอบ
เหรอ นี่เรียบๆนะใช่ไหม
เรียบดีไหม
หัวทอง
แต่ว่าพี่เขาก็แนะนำนะเขาบอกว่าให้เอ่อคือแบบถ้าวินเทจก็แบบได้หลากหลายดี
ไข่มุกอะเหรอ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือวินเทจ
อืม
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเยลเยลลองแทนลองแทนลองวิ่งได้ไหมแบบเหมือนเหมือนรองเท้าอ่ะที่เราวิ่ง นี่ให้พี่เยลลองให้พี่ก็เลือกเป็นตัวนี้ไว้ให้พี่โบนะครับตอนนี้เอลเยลกับเอลโบใกล้เคียงกัน
อ๋อมันใส่กันได้หมด
มันจะขาดพอกันละ
จริงเหรอ
แค่นี้อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทาบไว้ทาบไว้ทาบไว้พอทาบไว้พอ
เอวเล็กขนาดเลยเหรอ
โอเคไหนไหนนิ้วมือไปดิเออได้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 โอเคโอเคโอเค น่าจะเอาอันนี้ ได้แล้วจ้ะนี่ครับคุณพี่เขาอยู่นี่ครับขออนุญาตนะครับนี่ ร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
เบาๆโอ้
เป็นไง
มีเรื่องให้ช่วย
ครับ
รูดบัตรให้หน่อย
มึงมาไงไม่มีตังค์มา
แล้วเดี๋ยวผ่อนเอานะ
ผ่อนด้วย
อ่าอ่าเดี๋ยวผ่อนคืนให้
เอาไปวาง
<laughs> ได้แล้วจ้าเมียจ๋า นี่เลย สวยไหมกุชชี่ของเมีย โอเค ก็น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงโบเข็มขัดเส้นแรกในชีวิตเขาแล้วก็เป็นเส้นสุดท้ายไม่ซื้อให้แล้วนะ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์พี่โบในงานวันเกิดกันเลยครับไปเรียบร้อยจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนขอไปด้วยนี่พี่ยิ้มมาเอานี่ครับของขวัญซ่อนไว้บนรถพี่โอหลายวันแล้วที่เราไปซื้อมาให้พี่โบนะครับของขวัญมันที่เราไปสยามพารากอนปะเออได้แล้ววันนี้เมื่อคืนต้องบอกว่า <laughs> เมาไอ้แดกกันเสร็จแล้วก็เมาแล้วก็ไม่ได้เป่าแล้วโค้งเค้ก ข้ามวันไปเลยตอนนี้ครับพี่โบกำลังกล่อมลูกนอนเมื่อคืนนี้บอกก่อนเลยว่าต้นคลิปอะเห็นปะแบบสายตาหวานฉ่ำแล้วยังไม่ทันอะไรเลยแดกไม่ดูกำลังแขกเมากันเละเทะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูดูไม่ดีเช้าแล้วนะได้เข้าพิธีการอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับนี่ครับนี่อันนี้เมจ๋าต้องชอบแน่ๆเลยตอนนี้พี่โบกำลังกล่อมน้องโยชิเอ้ยน้องมิยูอยู่นะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีการ์ดมาให้การ์ดวันเกิดเดี๋ยวพี่ยิ้มขอเขียนการ์ดวันเกิดให้พี่โบหน่อยดีฝ่าไป ร่วมเขียนการ์ดวันเกิดกันดีกว่า นี่ครับการ์ด เขาแบบตะมุตะมิมากเลยอะกุชชี่อะการ์ดวันเกิดกุชชี่สีเขียวต้องเป็นดินสอสีเขียว มาเขียน เฮ้ยไหมเฮ้ยไหมทุกคนครับเฮ้ยไหม <laughs> เป็นคนหวานไม่เป็นอ่ะเฮ้ยปะเออเฮดบีดีเมียจ๋าพอแล้วมั้ง <laughs> เออนี่แหละแล้วเราก็ยัดใส่ซองไปเออเดี๋ยวเขียนข้างหลังให้มันแบบดีๆน่ารักน่ารักหน่อยอะไรแบบนี้นี่นี่นี่แล้วนี่ก็คือกล่องของขวัญที่แบบเข็มขัดกุชชี่นะครับเขาแบบแพ็คมาให้อย่างดีเลยคือแบบสุดยอดคือไม่ได้อวดหรือมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่แบบคือไหมคนอยู่ด้วยกันมาเนาะแล้วก็ให้เขาสักครั้งหนึ่งเมื่อคืนคงงอนกูไปแล้วแหละงอนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเมื่อคืนไม่มีของขวัญอะไรให้งอนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะจ๊ะเออให้ย้อนหลังช้าไปสักนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าเมื่อคืนก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> ไปพร้อมแล้วลุยครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้พี่โบเข้าไปนั่งทำงานในห้องคอมแล้วครับพี่ยิ้มแอบถือนี่มาไว้ข้างนอก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
เราไปเปิดพร้อมกันดีกว่าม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 าตามมาตามมา อ้าว Happy Birthday ครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อกระเป๋าเปล่าๆครับ
จะซื้ออะไรมาเนี่ย
อยากได้อะไร
มันแพง
มันแพงไหนดูยัง
กุชชี่อ่ะ ไม่รู้แล้วซื้ออะไรมา
ซองเปล่าๆของปลอม
มันก็แพงทั้งหมดแหละของกุชชี่อ่ะ
ตอนแรกจะแกล้งไม่แกล้งเหรอ
อะไรอ่ะ
ดูดิเปิดมาเป็นงูเปล่า เฮ้ย
อันนี้เป็นของแบรนด์เนมชิ้นแรกเขาเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ไม่เคยมีเลยนะ
แบรนด์เนมแบรนด์เนมอะไร
แบรนด์เนมเลยแหละ
กุชชี่ปลอม
โหกล่องสวยมากเลยอ่ะ
ชอบไหม
ซื้ออะไรมา
ให้ดูให้ดูให้ดูดูดิชอบเปล่า เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ถุงเปล่าอ่ะ
เฮ้ย งูหรือเปล่าไอ้เหี้ยใส่กระสอบมายังกับงู
เอ้ยเข็มขัด
ไหนเฮ้ย ว้าว เจ้าบ่าว
ชอบ ที่เขาอยากได้
โทษทีนะเมียจ๋า
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนไม่ได้ให้
อ้าว
เมา
ก็ไม่มีของขวัญให้แล้ว
เมาไหนยืนนี่ยืนใส่ดิ
ขอบคุณค่ะ
ยืนใส่ดิยืนใส่ดิ ยืนใส่ดิยืนใส่ดิไอ้ยเอ๋ยนี่สิถีบโคม
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
เป็นเอามาก
รู้ได้ไงว่าเขาอยากได้
รู้มึงบ่นทุกวันเลย
ไม่ เป็นไง
โอ้เอวคอด เออเอาใส่เดินทั้งวันเลยนะเออเออใส่เดินทั้งวันเลย
But first, let me take a selfie.
เออไอสัตว์เข็มขัดหมื่นแปดมึงใส่เดินเล่นที่บ้านเลยนะ
แต่
นี่ไปตามหามาให้เลยเนี่ย
เฮ้ ยแบบที่เขาอยากได้แต่ว่าเดี๋ยว
น้องขอบคุณโอนะเอาขอบคุณโอ
เหรอ
โออ่ะโอคนเลือกให้ใช่แล้วก็เยล
ช่วยเลือกเหรอ นี่ตัว
เยลลองมาให้
มองไปมองมาก็เหมือนเข็มขัดไอ้นี่เลยป่ะเนตรนารี
ก็เข็มขัดเนตรนารีไง สวยปะล่ะ
สวยขอบคุณค่ะ
ชอบ ช อบ
อันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกป่ะที่ตัวเคยให้เขา
บ้าให้ตั้งหลายอย่างแล้ว
เคยให้อะไรบ้าง
ให้แบบที่ไม่มีตังค์สุดๆเลยนะ
อะไร
ดอกไม้ไง
ดอกไม้เฟอร์เรโรเหม็นหืน
เฟอร์เรโรเหม็นหืน
ถ่ายถ่าย
เอารูปขึ้นได้ด้วยเอารูปขึ้นได้ด้วยเอารูปขึ้นได้ด้วยดอกไม้เฟอร์เรโรเหม็นหืน
จำ พี่ยิ้มเคยให้พี่โบนะคะเป็นของขวัญชิ้นแรกคือเฟอร์เรโร
ใช่ดอกไม้เฟอร์เรโรเหม็นหืน
เหม็นหืนด้วย
เหม็นหืนมดแกะมามดแดกอ่ะ
เออแบบว่าข้างในนี่เฝ้าหมดแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นไม่มีเงินเว้ยแล้วก็มีเงินอยู่สี่ห้าร้อยแล้วก็ไปซื้อมา
ตัวไปซื้อไปซื้อมาจริงๆใช่ปะ
ช่อหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท
ไม่ไม่ใช่เอาที่เขาแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งขายมาอย่างนั้นอ่ะ
เหรอแสดงว่าเขาทำมานานแล้วไง
ดอกไม้เขาคือเขาเลือกสีขาวแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องให้สุดๆอ่ะเออนั่นแหละ
แกะมาแม่งแดกไม่ได้อ่ะ
เออเหี้ยนั่นแหละอันนั้นอ่ะชิ้นนั้นอ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
เอ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
อซื้อให้ให้ขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินเขาหรอกเงินของคนทุกคนนั่นแหละอืมเงินทุกคนที่มาดูเรานี่แหละนี่ก็ขอให้อันนี้ให้ให้ทุกคนมีใส่ทุกคนทุกคนเลยนะครับอืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จี จี เฮ้ยทำไมของกูเป็น จี จี วะ
อ้าวปลอมมาดิ
เหี้ยปลอมนี่วะ
Surprise?
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็เบาๆเซอร์ไพรส์เมียเบาๆนะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นครอบครัวกับเราแบบนี้ตลอดไปนะครับนะจ๊ะ
แล้วค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นก็คือครอบครัวออลเลียแมนนั่นแหละนะคะทุกช่องทางเลยเป็นอะไร
ซึ้งใจ
อ๋อซึ้งใจนะคะก็แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่อวยพรวันเกิดให้พี่โบนะคะแล้วก็ขอให้พรนั้นกลับไปสู่ทุกคนเลยมีความสุขทุกคนตลอดไปร่ำรวยเงินทองนะคะ
อืม ใช่จ้ะ เจอใหม่ อี พี หน้านะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณพ่อจ๋าด้วย
บ๊ายบายสวัสดีครับ วันเกิดปีนี้ก็ใกล้ตุลาขึ้นมาแล้วเขาก็อยากได้เครื่องแบบว่าเครื่องสามพันสองแล้วก็แบบว่าแลกกับเข็มขัดทั้งหนึ่งเส้นอะไรแบบเนี้ยเขาซื้อเข็มขัดให้แล้วแหละเขาก็ไม่รู้แหละเออเครื่องคาริเบียนก็น่าจะเป็นเครื่องสามพันสองอะไรแบบเนี้ยนะ
พูดกับใครอ่ะ
คุยกับทุกคนนี่แหละ ไปแล้วนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้พี่ยิ้มด้วยว่าพี่ยิ้มจะได้เครื่องสามพันสองหรือเปล่านะเบย
ไม่ได้